สวัสดีค่ะ ยามบ่ายกับครัวแม่หนิง อุ้ย <laughs> เกือบหก วันนี้ผัดปลาดุกทอดกรอบค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ พอพริกแกงเราเริ่มหอมแล้วหยอดน้ำไปหน่อย เสร็จแล้วเรามาทำการปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ผงเอลซ่า น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วแม่หนิงก็จะชิมนะคะ รสชาติ อืม ได้ละ เค็มหวาน เผ็ด ถึงขั้นตอนนี้เราลดไฟลงหน่อย แล้วก็เราก็จะใส่ กระชายลงไป กระชาย มา เรา ผัดก็ ใส่กระชายลง ใส่พริกลง ใส่พริกไทยอ่อนลงนะคะ ผัดเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นจัดจานกันค่ะ